You and me 내 맘이 보이지?
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องของมินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนมินจะพาทุกคนมาทำทรงผมสไตล์ Y2K กันค่ะทุกคนเป็นทรงผมที่มินทำบ่อยมากๆ ถ่ายรูปสร้าง content อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็น feel แบบ มัดถักเปียรวบปล่อยปอยใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าดูผมมินดิสภาพแบบไม่ไหวแล้วก็คือ ถ้าเป็นถ้าปล่อยผมอะผมจะไม่สวยเห็นป่ะแล้วมันก็จะสั้นประมาณนี้ด้วย แล้วก็เป็นคนที่แบบกรามช่วงนี้ใหญ่ เลยคิดว่ารวบผมอย่างเงี้ยจะดูทำให้หน้าดูเรียวขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำผมสไตล์นี้บ่อยมากๆค่ะ มันก็จะพรางผมที่เสียของเรา แล้วก็ทำให้รูปหน้าเราดูเรียวขึ้นด้วยนะคะ ผม Y2K ก็จะเป็นสไตล์แบบตามอินฟลูเอนเซอร์เกาหลี วง K-pop อะไรอย่างเงี้ยพวก NewJeans อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแปะ reference ให้ดูปังโอเค ประมาณนี้นะคะ เราไปเริ่มที่ทรงแรกกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ทรงแรกที่มินจะทำนะคะ ก็จะเป็นทรงนี้ค่ะชิมทรงนี้เราก็เจอรูปนี้มาจาก Pinterest มันจะเป็น feel แบบมัดป้องๆ ไม่รีรอนะคะ มาเริ่มกันเลยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือนะคะ ยางค่ะ ยางมัดผมธรรมดานี่แหละ ใช้แค่ยางเลยทรงเนี้ยเอาจริง เริ่มกันที่รวบตั้งแต่ด้านหน้าไปเลย ชืบ แล้วก็ครึ่งหัวอะทุกคนแบ่งครึ่งหัวไปเลยนะคะ ให้มันอยู่ในองศาที่คิดว่า เอ้ย ป้องมันจะแบบออกมาให้เห็นอย่างนี้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบให้ไปข้างหลังหน่อยก็ได้ มัดเลย
Butterflies, you know 내 맘은 온통 paradise.
อย่างนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ดูระยะแกะให้มันเท่ากันด้วยนะ
ทั้งสองข้างอย่างนี้โอเค มาดูที่ครึ่งล่างกันค่ะ แล้วก็จะจับ ให้มันชิดกับโคนผมอย่างนี้ แล้วก็มัดได้เลย แบ่งเป็นสองข้างเอาไว้อย่างนี้ใช่
널 우연히 마주친 척할래 못 본 척 지나갈래 You're
มัดได้เลยทุกคนให้มันชิดโคนผมอย่างนี้โอเค
ทำเหมือนเดิมค่ะทั้งสองข้างเลยโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้แกะล่างสองแกะบนสองอย่างนี้แล้วนะ ต่อไปเราก็ง่ายๆค่ะ ตามในรูปก็คือทำเป็นป้องป้องป้องอย่างนี้ลงมาเลยโอเค ระยะของป้องก็ แล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากให้มัน เล็กใหญ่ประมาณไหน
เราจะทำสักประมาณ สี่ถึงห้า ป้องนะคะ
นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ กับทรงแรกก็คือทรงเขาเรียกว่าทรงแมงป่องละกันเพราะว่ามันเป็นป่องๆเหมือนแมงป่องทำง่ายมากแล้วคือแป๊บเดียวเห็นปะ เออทำไปถ่ายรูปใดๆอะไรอย่างงี้นะคะทำให้เราดูมีลูกเล่นมากขึ้น
Baby, I'm in love.
มาค่ะทุกคนต่อไปมาดูทรงที่สองกันนะคะจริง คุณคิม เจนนี่คิมนะคะความแบบว่ารวบผมแล้วก็ปล่อยปอยแต่ว่าปล่อยตรงเนี้ยเปียเว้ยเป็นเปียเส้นเล็กๆก็คือแบบคือง่ายมากเหมือนกันทรงนี้ไปเริ่มกันเลยค่ะรวบผมได้เลยนะคะปกติเลยรวบให้สูง เป็นรวบสูงไปเลย
오늘 밤이야. 난
ตามระดับที่เราพอใจแล้วนะจับปอยตรงนี้กันคือ เจนนี่คือไม่มีหน้าม้านะแต่ว่า เราอะมีหน้าม้าที่หนาและใหญ่มากๆก็คือ ปรับตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะคะทุกคนจะดึงปอยลงมาก่อนให้มัน จับช่อนิดนึงให้มันพอถักเปียได้นะคะทุกคนอย่าเอาออกมาบางเกินนะลองกะดูนะคะว่าเท่าไหนที่แบบเปียเราจะถักได้ ไปเก็บผมต่อก่อน สังเกตว่าข้างบนนะคะจะมัดเป็นบันๆยุ่งๆอย่างนี้ก็คือดึงให้มันสูงที่สุดใช่ไหมแล้วก็จับบันอย่างนี้เลยชึบทุกคนเห็นไหมมินไม่เห็นนะเออนั่นแหละ มัดได้เลย มันจะมีปลายตรงนี้ใช่ปะ มินก็จะ อย่างนี้ แล้วก็ ตลบ ม้วนชึบชึบ อย่างนี้ แล้วก็ใช้ยางอีกหนึ่งเส้นไปแล้วก็มาถักเปียด้านหน้ากันค่ะทุกคนก็ถักได้เลยค่ะ
눈 감고 봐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 도 쳐 By one and two by two 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중 가짜 쇼 지금 화려
ทำทั้งสองข้างเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะทุกคนทรงนี้ง่ายมากง่ายจริงไม่มีอะไรเลยมัดบันปกติแล้วก็ถักเปียเล็กๆสองข้างอย่างนี้นะคะ
I bring the pain like this that pink venom this that pink.
โอเคค่ะตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงทรงที่สามแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นไงทรงเนี้ยจะจริงๆอ่ะคือจะมี detail ค่อนข้างเยอะเริ่มจากที่มัดบันเป็นโบนะคะทั้งสองข้างเลยจับแบบครึ่งหัวอย่างนี้อาจจะไม่ต้องเอาผมขึ้นมาเยอะมากนะคะเพราะจะต้องเหลือไว้ถักเปียอีกสามก้อนตรงนี้ ชึบชึบ แล้วก็ เอาออกมาแต่ว่าไม่ต้องเอาออกมาจนสุด อย่างนี้นะคะชึบนี่อย่างนี้แล้วก็จะเอาปลายผมฝั่งนี้ใช่ไหมทำอย่างนี้ จึ๊บประกบเข้าไปเลยมันก็จะเป็นคล้ายๆโบอย่างนี้แล้วก็จะใช้ยางอีกเส้นมา มัดเข้าไปเลยอย่างนี้จริงๆพวกปอยพวกนี้ปล่อยไปเลยแบบ ให้มีความชี้ๆฟูๆนี่นะคะทุกคนแล้วก็จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนโบ สองข้าง ต่อไปนะคะเราก็จะถักเปียเล็กนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนกับทรงนี้คือแบบคือน่ารักมาก ทรงนี้คือน่ารักมากทุกคนแบบ ชอบ
날 믿어봐 한번 I'm not looking for just fun.
เรามาต่อกันกับทรงสุดท้ายกันนะทุกคน ตอนนี้คือ เจ็บหนังหัวมาก ทรงนี้นั่นเองค่ะทุกคนกับน้องเฮเยอินค่ะ ใครที่ดู เอ็ม วี NewJeans นะคะ ก็อาจจะเห็นลุคนี้ของน้องเฮอินคือแบบตึงใจมากจับใจจู ความแบบว่ามัดผมแบบครึ่งหัว คือแบ่งครึ่งหัวอย่างนี้จึ๊บแล้วก็ต้องมัดให้สูงหน่อยนะคะ ทุกคนให้มันเห็นว่าแบบเออเป็นแบบเป็นน้ำพุลงมาอะไรอย่างนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นน้ำพุอย่างนี้ แล้วก็นี่อะไรประมาณน้องหมาพุดเดิ้ลใดๆ สภาพผมก็คายนะเอาจริงตอนนี้ ตรงนี้ก็จะคือว่ามีความปล่อย มีความอะไรที่ปล่อยลงมาเฉยๆ แล้วก็จะมีแบบกิมมิกน้องผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ย เออ มาเขาชอบหันซ้ายใช่ไหม แล้วก็จะปล่อยปล่อยซ้ายละกัน แต่ว่าเขามีความผีเสื้อเอยใดไง เราก็ต้องมีบ้าง จะมีเป็นแบบอะไรแบบนี้ เออ แล้วก็ เออ อะไรอย่างนี้หนึ่งแมท แล้วก็ชึบ เออ ก็จะมีความว่าแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ชึบ นี่ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับทรงผม Y ทู เค สี่ ลุคสี่ สไตล์ มันก็เวียนซ้ำไปซ้ำมานี่แหละ แล้วแต่เราจะแบบ create ให้เข้ากับเราเลยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ วันนี้ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้มินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะว่ามินจะมาทำอะไรอีก ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ